รัฐบาลก็ยืนยันนะคะที่จะเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตคาดว่าอีก 2 สัปดาห์ก็จะมีความชัดเจนแหล่งที่มาของเงินที่จะนำมาทำโครงการนี้ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าหลังการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 67 เสร็จสิ้นน่าจะกำหนดวันประชุมคณะกรรมการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่เพื่อพิจารณาแหล่งเงินที่จะทำโครงการคาดว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะย้ำว่ารัฐบาลชุดนี้เดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตแน่นอนเพราะว่าเป็นโครงการที่นำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วแต่สาเหตุที่ล่าช้าเพราะต้องพิจารณาโครงการนี้ให้รอบคอบและแม้จะใช้เวลาอยู่บ้างแต่เชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริงดังนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้ทำโครงการนี้ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ นายภูมิธรรมบอกว่าหลังจากคณะกรรมการชุดใหญ่ได้ข้อสรุปแหล่งเงินแล้วคณะอนุกรรมการต่างๆก็จะกำหนดรายละเอียดขั้นตอนการแจกเงินที่จะต้องรัดกุมไม่ให้เกิดการทุจริตสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนดังนั้นที่มีบางกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะเกิดการทุจริตหรือนำเงินไปใช้อย่างไม่ถูกต้องเป็นสิทธิวิจารณ์ได้ค่ะแต่ว่าในส่วนของรัฐบาลจะมีแนวทางป้องกันควบคุมไม่ให้เกิดการทุจริตอย่างแน่นอนค่ะ